เหมือนเดิม นี่ นะคะปิดฝาเลยนะคะ เรียบร้อย ต่อไปเรามากด run คราวนี้ run จริงละ <laughs> คราวนี้ run จริงนะ ไปที่ experiment ค่ะ ใครก็ได้ให้ให้น้อง
อืมไป experiment
น้องน้องน้องอ่าลองดูลองดู
ยังไม่ ข้างล่างนี่มี ไหนวะเออนั่นแหละ
อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าใน running queue มันไม่มีอะไรค้างอยู่นะ
คลิกขวา
ให้ก๊อปขึ้นไปใหม่
อะไรนะ คลิกขวา
ใช่คลิกขวา
คลิกขวาไอ้ก๊อปนั่นอ่ะ
ก๊อป
อ๋อ
เออ
อืม แล้วก็กด run อืม เห็นไหม ชื่อโฟลเดอร์จะ
อืม
ชื่อไฟล์จะไม่เหมือนเดิม ชื่อไฟล์จะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าอะไร
มัน
อะไรที่ไม่เหมือนกัน
ต้อง run แล้วก็มาเล่นเสร็จด้วยนะ
ตัวเลขข้างหลังก็คือเวลาใช่แล้ว
ตัวเลขข้างหลังใช่เวลา
นี่ เพราะว่าเราตั้งเป็นเป็นโทเค็นไว้ว่า
สองศูนย์
อันแรกเป็นชื่อ อันที่สองเป็นเวลา
แบ็คกราวด์
อืม เพราะนั้นมันก็เลยชื่อไฟล์มันก็ไม่ไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว
กด
ดีไหมอันนี้ดีนะ อืม step equilibrate กับ step run รวมกันใช้เวลา สิบ นาทีเอง ระหว่างนี้พี่ฟังจะสอน analyze ผลนะคะ ผลนี้ยัง analyze